สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามารีไซเคิลกระป๋อง กาแฟเหลือใช้นะครับ ซึ่งปกติถ้าเรา ทิ้งก็จะสูญ เสียมูลค่าไปเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นของขยะชิ้นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรามารีไซเคิลใช้งาน ก็จะใช้ได้เป็นตัว กระป๋องเก็บของหรือว่าแก้วน้ำก็ยังได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีอุปกรณ์มาแนะนำ มารีวิวนะครับ ก็คือ ที่ตัดขวดนมนะครับ เป็นขวดนมข้นนะครับ ที่ปกติเวลาจะมีฝาปิดสนิทเนาะเราจะใช้ตัวนี้ในการเปิด ก็ผมไปเจอมาก็ สามารถประยุกต์ใช้กับตัวฝา เปิดฝากระป๋องน้ำกระป๋อง กาแฟนี้ได้นะครับ ก็มาดูครับวิธีใช้งานก็ไม่ยากเลยครับตัวนี้จะมี ลักษณะตัวนี้จะเป็นใบมีดนะครับ เป็นใบมีด คมนิดนึง แล้วจะมีเป็นเฟืองนะครับ แล้วเราจะหมุนตัวนี้ใบมีดก็จะหมุนตามไปนะครับ เมื่อเราขบตัวนี้ งับตัวนี้ลง ตัวนี้เก็บไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ วิธีการเก็บตัวนี้ไว้ แล้วก็เอาตัวนี้ลงไป บริเวณ ด้านล่องฝานะครับ อย่างนี้ครับหนีบไปให้แน่นหน่อยแล้วเราก็กดตัวนี้ ลงไปให้แน่นประมาณนึงนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เพราะเดี๋ยวมันจะกินบริเวณขอบปลายด้วย ครับ เห็นครับเพื่อน ผมขออนุญาต ประมาณนี้ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เราก็เอามือนี้กำนะครับ ก็หมุนตัวนี้ ไปเรื่อยๆลักษณะก็จะประมาณ ก็จะหมุนไปตามขอบตัวนี้ จะถูกกัดเข้าไปนะครับ กัดเข้าไปเรื่อยๆนะครับนะครับ จะไปตามร่อง นี่ครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค นี่นะครับ ลักษณะออกมาก็จะประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้จะมีช่วง <laughs> บางช่วงที่มันอาจจะหลุดเห็นไหมครับ ตัวนี้เราไปเก็บรายละเอียดเล็กน้อย ติดอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ประมาณนี้ ครับ พอเราดันออกไปหมดแล้วนี่มันจะเห็นเป็นเห็นไหมครับ ขอบมันก็จะ ถูกกรีดออกไปนะครับ ถ้าเรา ตอนนี้ผมอาจจะมีบางช่วงที่หลุดหน่อย ตัวนี้เราจะใช้ กรรไกรตัดออกได้นะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับ พวกนี้มันค่อนข้างเรียบนะครับ เรียบกว่าที่เราจะใช้กระดาษทราย ขูดนะครับ ก็ตัวนี้สามารถเอาไปใช้เป็นไว้เก็บของหรือว่าไว้อะไรใส่เป็นโหลแก้วได้นะครับ โหลกระป๋องนะครับ ไว้เก็บพวก ของทั่วๆไปได้นะครับ ก็มาแนะนำครับรีวิวใช้งานตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่สามารถเอามารีไซเคิล กระป๋องกาแฟได้ครับ ก็ฝากไว้เป็นไอเดียครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่แนะนำชนิดหนึ่งครับ ก็ถ้าสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เผื่อเพื่อนๆเอาไป ลองใช้ดูกันนะครับ ก็ ฝากไว้เป็นไอเดียครับผมขอบคุณครับ